อ่ะก็สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับผมที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมนะครับ อ่ะวันนี้นะครับเป็นวันจันทร์นะครับ เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่แล้วนะครับผมเนาะ วันจันทร์นะครับที่ 25 เดือน 8 นะครับ อ่ะวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เอาแนวทางนะครับเพื่อนบ้านแล้วก็ แถมด้วยตำนอยนะครับ มาแบ่งปันให้กับสมาชิก FC ทุกคนได้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับ ก่อนอื่นก็คงย้ำเตือนนะครับผมทุกสูตรทุกการคำนวณครับมีเข้ามีหลุด นะครับผมให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลนะครับผม นะ แนวทางตัวเลขที่ผมได้มาจากสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับให้ทุกคนพิจารณาแล้วก็ตัดสินใจนะครับชอบค่อยตามไม่ชอบปล่อยผ่าน นะครับผมทางช่องไม่ได้สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใด นะครับผมให้เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ อ่ะก่อนจะไปดูแนวทางเพื่อนบ้านนะครับผมวันนี้เอาฮานอยมาแบ่งปันมาแถมให้กับทุกคนได้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับผมนี่คือแนวทางตำนอยนะครับ วันที่ 25 นะครับผมนะ อ่ะ แนวทางตำนอยวันนี้นะครับตำนอย เด่น 2 ตัวนะครับ0กับ1นะครับผม0กับ1เด้อวิ่งรูด0กับ1นะครับผม จับคู่ให้ก็มี 0 4 0 5 0 8 0 9 1 4 1 6 1 7 1 9นะครับผมชุด 3 ตัว 2 0 5 0 1 7 2 0 5 0 1 7นะครับผมนี่คือตำน้อยนะครับผม3รอบครับพิเศษปกติและ VIP นะครับผมเราก็จะเน้นไปที่2รอบนะครับรอบ ปกติกับรอบ VIP นะครับเป็นน้อยมัดรวมนะครับผม3รอบ อ่ะต่อไปชุดวินนะครับ ใครชื่นชอบในชุดวินนะครับวิน5ตัวนะครับ8 4 5 0 9 8 4 5 0 9ครับวิน3ตัวเอ้ยวิน5ตัวนะครับจับวิน5ตัว นี่คือชุดวินนะครับ นะครับใครชื่นชอบเนาะนะครับนี่คือตำน้อยนะครับต่อไปลาวพัฒนา นะครับ อ่ะตำลาววันนี้นะครับผมเด่น2ตัวนะครับผม นะวิ่งรูด4กับ0ครับเด่น2ตัว4กับ0นะครับผมนะชุด2ตัวครับจับคู่ได้4 0 4 2 4 5 4 6 0 5 0 6 2 5 2 6นะครับผมนะ นี่คือชุด2ตัวนะครับผม เน้น4กับ0นะครับผม เน้น4กับ0นะครับชุด3ตัวก็0 4 6 นะครับ ในชุดที่ 1 ชุดที่ 2 440 นะครับผมนะ เบิ้ลตัวมันเองด้วยนะครับ เบิ้ล 44 เบิ้ล 00 นะครับทุกคน เบิ้ล 44 เบิ้ล 00 ครับกันไว้ด้วยนะครับผมนะ ชุด 3 ตัว 046 440 นะครับ ติดเบิ้ลไว้ด้วยนะครับผม 44 กับ 00 นะครับผม อ่ะชุดวินไม่มีขออภัยด้วยนะครับ สูตรนี้ผมไม่ได้ทำชุดวินให้นะครับ ขออภัยด้วย ลืมนะครับ อ่ะนี่คือแนวทางเพื่อนบ้านลาวพัฒนานะครับผม เน้นตัวไหนนะครับ ดูเลยดูได้เลยนะครับผม นะครับ ใครชอบตัวไหนก็พิจารณาดูเอานะครับ ขอให้ 4 มาขอให้ 0 มาเนาะนะครับ วันนี้ กับแนวทางเพื่อนบ้านนะครับ ส่วนใครอยากจะเข้าห้องไลน์นะครับผมนะก็ทักมาได้ครับ 20031352 นะครับ อยากจะเข้าไปรับแนวทางนะครับ ทุกวันนะครับผมนะ บางคนบางท่านไม่มีเวลาที่จะดูทาง ช่อง YouTube นะครับ อยากจะเข้าไปรับแนวทางไปรับชมแนวทางนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ 20031352 นะครับผม นะประมาณนี้นะครับผมนะอ่ะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ชอบค่อยตามนะครับ ไม่ชอบปล่อยผ่านเลื่อนผ่านได้เลยนะครับ ผมโชคดีกันทุกคนเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ